ถ้าคุณสามารถตอบคำถามทั้ง สี่ ข้อนี้ได้ มันจะช่วยให้ธุรกิจและการตลาดของคุณสามารถทำเงินให้กับคุณเนี่ยได้อย่างมากมายมหาศาลเลย โดยเฉพาะผลกำไรที่คุณจะได้รับกลับมา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อมดคอนเทนต์พอดแคสต์ คลังความรู้ทางการตลาดออนไลน์ในการทำคอนเทนต์ที่จะช่วยให้คุณมีรายได้มากขึ้น
วันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกๆคนนะครับมาลองตอบคำถามทั้ง สี่ ข้อนี้ดู เพราะเป็นคำถามที่ ผมคิดว่าถึงแม้ ผมเชื่อว่าคุณอาจจะไม่เคยได้ถามคำถามนี้มาก่อนเลย แต่มีคนที่ได้ลองคำถามนี้ไปลองถามตัวเองดูแล้ว เฮ้ย ผลลัพธ์ธุรกิจของเขามันโตแบบก้าวกระโดดเติบโตจนแบบน่ากลัวมากๆเลย และความรู้นี้ครับผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะครับ ความรู้นี้ครับผมได้รับมาจากการอ่านหนังสือนะ จริงๆอ่านหนังสือเล่มนี้หลายรอบมากๆแล้ว นั่นคือ dot com secret นะครับ หรือชื่อภาษาไทยคือสูตรลับ dot com เขียนโดย Russell Brunson นั่นเองครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ นักการตลาดออนไลน์นะ หรือว่านักธุรกิจออนไลน์เนี่ย ยกให้เป็นหนังสือครูอีกหนึ่งเล่มเลยที่คุณจำเป็นต้องอ่านให้ได้เลย แต่ก็ต้องขอเตือนไว้นิดนึงนะครับว่ามันอ่านค่อนข้างยากแล้วก็หนังสือมันค่อนข้างหนาเหมือนกันนะ ตัวอักษรนี่เยอะมากๆเลยเนาะ ถ้าใครนะครับอ่านได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเอ้ยไม่ได้มีเวลาว่างที่จะอ่านมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็กดติดตามนะครับ ช่องนี้เอาไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะหยิบประเด็นนะครับ ที่สำคัญที่ผมตกผลึกได้จากหนังสือเล่มนี้มามอบให้คุณอีกเนาะ โอเค สี่เรื่อง สี่คำถามนั้นที่ผมอยากให้คุณถามกับตัวเองก็คือ ข้อที่หนึ่งครับ คุณเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าลูกค้าในฝันของคุณคือใคร ลูกค้าที่คุณอยากจะให้เขาเข้ามาใช้บริการเนี่ยคือใครกันแน่ ลูกค้าพวกนั้นมีหน้าตาเป็นแบบไหน ลูกค้าแบบนั้นรักและชอบอะไรกันบ้าง และลูกค้าพวกนั้นครับมีจุดมุ่งหมายหรือความฝันหรือความปรารถนาอะไรในชีวิตครับ คำแนะนำของข้อที่หนึ่งนะครับ คำถามข้อนี้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ สูตรลับ ดอท คอม เนี่ยเขาบอกว่าให้คุณจินตนาการเลยนะครับ แล้วก็เขียนกลุ่มลูกค้าของคุณออกมาลงบนกระดาษ แล้วก็ เขาสุดมากเลยนะ เขาให้คุณไปหารูปจาก Google แล้วก็แปะนะครับ แปะรูปลูกค้านั้นนะลงไปในกระดาษแผ่นนี้ ให้ทำทั้งลูกค้าที่เป็นผู้ชายและผู้หญิงแล้วแปะออกมาครับ ให้คุณเอาสองคนเนี้ยเป็นต้นแบบเวลาคุณแบบว่าคิดแคมเปญโฆษณา คิดสินค้า คิดการตลาดออกมาเนี่ย ให้คุณจ้องที่สองคนเนี้ยแล้วค่อยคิด เขาบอกว่ามันจะทำให้การทำโฆษณาของคุณเนี่ยคมขึ้นมากๆเลยนะ เอ้ย เป็นอะไรที่ แปลกใหม่ดีนะครับ แล้วก็น่าสนใจ คือจริงๆแล้วมันก็อธิบายได้นะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแบบว่าความคลุมเครือที่มีต่อกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนาะ ดังนั้นข้อแรกถ้าใครไม่เคยถามตัวเองนะครับว่า ลูกค้าในฝันของคุณเนี่ยคือใคร คุณอยากจะให้ใครเนี่ยมาใช้สินค้าหรือบริการของคุณ คุณกำลังที่จะไปผิดทางแล้ว และผมต้องบอกอีกอย่างจากประสบการณ์ของผมเลย ถ้าคุณตอบคำถามนี้ว่าลูกค้าของคุณคือทุกคน นั่นคือคุณกำลังดิ่งลงเหวมากๆเลย คือการที่คุณมีลูกค้าเป็นทุกคน นั่นแปลว่าคุณไม่ได้มีลูกค้าเลย เพราะสินค้าหรือบริการทุกตัวที่ถูกสร้างขึ้นมา ไม่สามารถตอบสนองคนทุกคนได้ อย่างเช่นรองเท้าวิ่งอย่างเงี้ย คุณก็สร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ชอบวิ่ง คนที่ไม่ชอบวิ่งเขาก็ไม่ซื้อรองเท้าวิ่งของคุณไปใส่ หรือยกตัวอย่างง่ายแบบว่ายาแก้ปวดหัวอย่างเงี้ย คุณจะเอายาแก้ปวดหัวพอกินไปปุ๊บ มันจะหายปวดท้องหรอ มันก็ไม่ใช่ถูกต้องไหม ยาแก้ปวดหัวก็รักษาอาการคนที่ปวดหัว ยาแก้ปวดท้องก็รักษาอาการคนที่กำลังปวดท้อง ดังนั้นครับทุกสินค้าและทุกบริการครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือลูกค้าบางคนเสมอ ดังนั้นให้คุณหาให้เจอว่าลูกค้าคนนั้นของคุณคือใคร นั่นคือข้อที่หนึ่งครับที่ผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยไปลองคิดกัน ส่วนข้อที่สองครับ คำถามต่อมาที่หนังสือสูตรลับ ดอทคอม อยากให้คุณถามก็คือ แล้วคุณจะหาลูกค้าเหล่านี้ได้จากที่ไหนครับ ลูกค้าแบบนี้อยู่ที่ไหน อย่างเช่นตอนนี้เรามาโฟกัสกันที่โลกออนไลน์นะ คุณก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าที่คุณกำลังจะเข้าไปหาเนี่ย เขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่ Facebook อยู่ที่ Instagram อยู่ที่ Twitter อยู่ที่ TikTok หรือว่าไปอยู่ใน Shopee อยู่ใน Lazada คุณก็ต้องดูให้ได้นะครับว่าเขาไปอยู่ที่ไหน หรือบางคนอยู่ใน YouTube หรือบางคนอยู่ใน Google คุณต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าคุณคุณจะเจอพวกเขาได้ที่ไหน แล้วการที่คุณจะรู้ว่าคุณจะเจอพวกเขาได้ที่ไหน ก็มาจากข้อที่หนึ่งครับ คุณก็ต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าในฝันของคุณเป็นใคร สมมุติว่าสมมติว่าถ้าผมต้องการลูกค้าเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยครับ เด็กประถม เด็กมัธยมเลยนะ ผมก็อาจจะไม่เลือกใช้ตัวที่เป็น Facebook เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ใน Facebook จะอยู่ในตัวที่เป็น YouTube กับ TikTok เป็นหลักเลย ดังนั้นผมอาจจะเลือกไปทำการตลาดในนั้นแทน หรือว่าบางทีถ้าผมจะเลือกทำเป็นแบบว่าคนอย่างเช่นคนที่ปวดขาอะไรเงี้ยแบบมีปัญหาด้านการปวดขา ผมก็อาจจะต้องมองว่าเฮ้ยเวลาคนปวดขาเขา เขาแบบว่าอยากจะหาข้อมูลแก้อาการปวดขาเขาเนี่ยเขาจะไปทำยังไง ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำไมครับ เขาก็จะเข้า Google แล้วก็ไป search คำว่าปวดขาหรือไป search ใน YouTube อย่างเงี้ย ผมก็อาจจะต้องใช้ Google กับ YouTube เป็นช่องทางหลักในการที่จะทำไมครับ ทำให้ลูกค้าเจอผมนะครับในการโปรโมทโฆษณาโฆษณาอะไรก็ตามแต่นะครับ อันเนี้ย เป็นจุดที่หลายๆคนพลาดมากเลย เพราะหลายๆคนมีสินค้าแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าของตัวเองอยู่ที่ไหน ดังนั้นคุณไป ทำการบ้านข้อนี้ให้ดี โอเคไหม และข้อที่สามคือ คุณจะใช้วิธีการใด ในการดึงดูดลูกค้าเหล่านั้นให้เข้ามาหาคุณ คุณจะมีแคมเปญอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาบางทีคุณไม่สามารถที่จะขายของให้กับลูกค้าได้ในทันทีถ้าสินค้าคุณแบบราคาสูงมากๆ หรือบางทีแบบสินค้าราคาไม่สูง ลูกค้าก็อาจจะต้องตัดสินใจเยอะหน่อยเพราะเขาไม่รู้จักคุณไม่เชื่อใจคุณ ดังนั้นคุณต้องหาวิธีการบางอย่างที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเจอคุณแล้วก็ทำความรู้จักร้านคุณแล้วก็เชื่อใจในร้านคุณก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ครับ ถ้าคุยกันถึงเรื่องนี้อาจจะต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับ ดังนั้นผมขอเอ่อพูดคร่าวๆแล้วกันว่าตรงเนี้ย คุณหาวิธีการไหนก็ได้ในการที่คุณจะดึงดูดลูกค้านะครับ เข้ามาหาคุณ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยคุณรู้แล้วว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน อันดับต่อไปคุณจะดึงดูดเขายังไงอ่ะสมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นเหมือนเดิมคือพิมพ์ว่าปวดขาคุณอาจจะต้องไปทำเว็บไซต์หรือเปล่า แล้วก็ อาจจะต้องทำบทความทำบล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะดัก keyword ตรงนี้เอา keyword คำว่าปวดขาไปอยู่ในบทความไปอยู่ในหัวข้อของคุณเพื่อที่เวลาลูกค้าพิมพ์ปุ๊บ มันจะได้เจอบทความของคุณลูกค้าจะได้เจอทำไมครับเจอเว็บไซต์คุณเจอเอ่อสินค้าของคุณอะไรประมาณนี้หรือว่าเมื่อกี้เนี่ยอย่างกลุ่มที่เป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยครับ เด็กมัธยมเอ่อเด็กประถมอย่างเงี้ยคุณอยากจะขายขนมให้กับเขาคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าคุณจะดึงเขาได้ยังไงเด็กพวกนี้ถ้าคุณเอาขนมไปยื่นตรงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่สนใจคุณอาจจะต้องทำเนื้อหานะครับอย่างเช่นอาจจะทำใน YouTube หรือ TikTok ที่มันเป็นเนื้อหาที่ดึงดูดเด็กๆเข้ามาเป็นเนื้อหาสนุกๆครับเป็นการ์ตูนเป็นเกมอย่างเงี้ยเพื่อดึงเขาเข้ามาก่อนแล้วค่อยนำเสนอตัวขนมไปที่หลังอย่างเงี้ยครับนี่คือกลยุทธ์ในการที่จะดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาคุณซึ่งตรงนี้โอ้โหมีวิธีการที่หลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าคุยกันได้นี่ครูคุยกันแบบสามวันเจ็ดวันก็ไม่จบเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะทยอยตรงเนี้ยพวกกลยุทธ์เนี่ยมาเล่าให้คุณฟังในพอดแคสต์เรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวนะครับดังนั้นถ้าใครฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่องนี้เอาไว้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อที่ผมอัพพอดแคสต์แบบนี้คุณจะได้ฟังเป็นคนแรกเลยเนาะอันนั้นคือข้อที่สามครับและต่อไปข้อสุดท้ายคือข้อที่สี่ ข้อที่สี่คำถามข้อที่สี่คือ คุณต้องการที่ผลลัพธ์มอบผลลัพธ์แบบไหนให้กับลูกค้าครับคืออันนี้ต้องบอกนะครับว่า ผลลัพธ์นะผลลัพธ์จากสินค้าและบริการไม่ใช่จากตัวสินค้าและบริการนะครับอย่างเช่นคุณเอ่อคุณขายอะไรดีคุณขายเอ่อที่รัด ที่รัดหลังนะครับเพื่อแก้อาการปวดหลังลูกค้าไม่ได้สนใจที่รัดหลังนะครับลูกค้าสนใจผลลัพธ์จากการที่ใช้ที่รัดหลังว่าพอเขารัดหลังไปแล้วทำไมครับ หลังเขาก็จะหายปวดไง พอเข้าใจไหมลูกค้าไม่ได้ต้องการสินค้าหรือบริการคือถ้ามันไม่ต้องใช้ที่ลัดหลังมันอาจจะเป็นแบบว่าเป็นเอ่อเป็นยาหม่องตัวนึงทาปุ๊บหายเลยเขาก็ พร้อมที่จะไปซื้อยาหม่องตัวนั้นมาใช้โดยที่ไม่ต้องไปซื้ออะไรครับซื้อตัวที่ลัดหลังของคุณมาเพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกว่า ลูกค้าเนี่ยเออเขาไม่ได้เออไม่เขามีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วสินค้ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างให้กับลูกค้าดังนั้นถ้าสินค้าชิ้นนั้นมันแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้สร้างผลลัพธ์ให้ลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการอะไรลูกค้าก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อมันมาดังนั้นจำไว้ว่าธุรกิจไม่ใช่เรื่องของสินค้าและบริการแต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ฟังดีๆนะเป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่คุณสามารถสร้างให้กับลูกค้าของคุณได้ เมื่อคุณ และลูกค้าของคุณเข้าใจสิ่งนี้เหมือนกันนะแบบว่าคุณเข้าใจอ๋อลูกค้าต้องการผลลัพธ์และลูกค้าก็เห็นว่าสินค้าหรือบริการคุณสามารถสร้างผลลัพธ์แบบนี้ให้เขาได้อย่างแน่นอนเมื่อนั้นแหละครับราคาจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปเพราะว่าลูกค้าก็อยากจะแก้ไขปัญหานั้นคุณก็อยากจะช่วยเขาแก้ปัญหานั้นดังนั้นคุณสามารถตั้งราคาได้ตามที่คุณต้องการเลยถ้าลูกค้าเห็นว่ามันคุ้มค่ามากพอเขาก็จะทำไมครับซื้อสินค้าของคุณเองลูกค้าเห็นว่ามันสามารถช่วยแก้ปัญหาเขาได้เขาก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณนะครับดังนั้นนะครับคุณต้องทำให้ลูกค้าเข้าใจด้วยว่าคุณสามารถแก้ไข ปัญหาหรือว่าสร้างผลลัพธ์แบบนั้นให้กับเขาได้จริงๆโอเคไหมดังนั้นโฟกัสที่ผลลัพธ์จากตัวสินค้าหรือบริการที่คุณจะขายให้กับลูกค้าโอเคไหมนั่นคือข้อที่สี่ ดังนั้นครับขอสรุปอีกทีนะครับกันทุกคนลืม คำถามสี่ข้อที่ผมอยากจะให้ทุกคนถามตัวเองก็คือข้อที่หนึ่งคือ ลูกค้าในฝันของคุณคือใครข้อที่สองคุณจะหาลูกค้าเหล่านั้นได้จากที่ไหนข้อที่สามคุณจะใช้กลยุทธ์แบบใดในการดึงดูดลูกค้าเหล่านั้นเข้ามาและข้อสุดท้ายข้อที่สี่ผลลัพธ์แบบไหนที่คุณต้องการที่จะมอบให้กับลูกค้าเมื่อเขามาใช้สินค้าและบริการของคุณนั่นคือคำถามพื้นฐานทั้งสี่ข้อจากหนังสือสูตรลับ ดอท คอม ที่ผมนำไปใช้กับตัวเองแล้วเฮ้ยคิดว่ามันมันเจ๋งมากมันดีมากแล้วก็นำไปใช้เอ่อไปแนะนำให้กับนักเรียนหลายๆคนใช้ก็ค้นพบว่า แค่คุณเข้าใจตัวนี้ได้เยอะขึ้นจริงๆถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ได้มากขึ้นมากขึ้นละเอียดขึ้นมันจะทำให้โฆษณาคุณสินค้าคุณทุกอย่างคุณมันยิ่งเข้าไปตรงจิตตรงใจลูกค้าของคุณมากเลยอย่างเช่นถ้าคุณรู้ว่าลูกค้าคุณชอบสีน้ำเงินอย่างเงี้ย ทุกสินค้าของคุณก็อาจจะต้องทำสีน้ำเงินที่มันมากขึ้นหน่อยแค่นี้เองครับยอดขายของคุณก็เพิ่มขึ้นได้แล้วเพราะสมมุติว่าคุณไม่รู้เลยคุณทำแต่สีแดงออกมาลูกค้าก็ไม่ซื้อแต่ถ้าคุณแบบเฮ้ยรู้ว่าเขาชอบสีน้ำเงินคุณทำสีน้ำเงินมาลูกค้าก็พร้อมที่จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับโอเคไหมดังนั้นข้อนี้สี่ข้อนี้เป็นข้อที่อาจจะดูแบบเฮ้ย มันพื้นฐานไปหรือเปล่านั่นแหละครับอะไรที่พื้นฐานถ้าคุณสามารถทำมันได้นะผมบอกเลยว่าผลลัพธ์ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนโอเคและนั่นแหละครับก็คือพ่อมดคอนเทนต์นะครับพอดแคสต์ในวันนี้ดำเนินรายการโดยผม Jow Chayapat เหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ